โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะกลับมาพบกับ Heroes Reborn อีกแล้วมา เป็นไลฟ์ที่สามนะครับสวัสดีวีรยุทธ์ด้วย อันนี้ชื่อจาวิสในเกมใช่ไหม <laughs> จำได้ โอเคมา แป๊บนึงนะ ขอปิดเสียงก่อน อ่ะโอเค มามีอะไรอัปเดตบ้าง เดี๋ยวจะมีการปรับรางวัลนะ ให้แจกหนึ่งถึงห้านะ เพราะว่ามีผู้เล่นแบบบางคนแบบอุตส่าห์เล่นมาทั้งอาทิตย์เนอะ จะได้เหรียญ ดี เอส ไปบ้างนะ ดี เอส ก็แลกเป็น เจ ฟิน ได้นะคู่เหรียญนะ เดี๋ยวจะปรับเป็นห้าอันดับตอนแรกว่าจะปรับเป็นสิบเดี๋ยวค่อยๆขยับนะ โอเค ก็เหมือนเดิมนะทายการประลองนะ ตอนนี้ก๊กไหนส่วนใหญ่จะมีก๊กเอ่อจกก๊กนะ ส่วนใหญ่เดี๋ยวจะมีให้ย้ายก๊กนะเดี๋ยวมีอีเวนต์ย้ายก๊กนะ จะได้หลากหลายกันมากขึ้น แล้วก็กะว่าอีเวนต์ในเดือนถัดไปเนี่ย ถ้าก๊กไหนชนะอาจจะมีรางวัลสำหรับก๊กนั้นด้วยนะ อ่า ได้ sunstone มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นอะไรพิเศษมากขึ้นนะสำหรับก๊กนะ ก็มาทายกันนะ เอาในทายกันเต็มเลย โอเค เหมือนเดิมแล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยวดูอัปเดตก่อน รู้สึกว่าใน Discord อ่าใน Discord เนี่ย จะอัปเดตเอ่อพวก seal ต่างๆไปนะ seal ที่เอาไว้ craft นะ มี skill อะไรติดมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย มีรายละเอียดอยู่ โอเค อันนี้ก็เป็นกิจกรรมตีซานต้าเมื่อวานนะนี่ตัวนี้เลย ชุดซานต้านะ เดี๋ยวจะมี drop ด้วย ตอนนี้ชุดซานต้าเนี่ยมีเปิดได้ในกาชานะ ใช้ ยี่สิบ ดี เอส นะ ถ้าจำไม่ผิด มีคนเปิดได้แล้วด้วยนะ อ่าไม่ใช่ในนี้ ในหน้า shop ดูก่อนนะ เปลี่ยนอีเวนต์เลยอ่าเปลี่ยนแล้วโอเคชุดซันต้าเปลี่ยนไปแล้วนะเปลี่ยนทุกๆเดือนหรือว่า อ่าประมาณนี้แหละอันนี้เป็นชุด costume เป็นโรมันนะ ยี่สิบ ดี เอส โอกาสสุ่มติดก็ประมาณนี้เลย อ่านี่กิจกรรมเมื่อวานนะที่ต่อต้านเกมเนอะได้กระดาษไปแล้วกระดาษเนี่ยก็สำคัญนะเอาไว้เรียนรู้ทักษะต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรม Rebel โอเคได้ Sunstone กำลังคิดอยู่ว่าอาจจะปรับให้แต่ละอาทิตย์เนี่ยได้ Sunstone มากขึ้นนะจากคนละพันอาจจะเป็นพันห้าหรือสองพันนะเดี๋ยวดูอีกทีนึง เดี๋ยวจะให้ผู้เล่นโหวตกันแล้วกันนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็เป็นอีเวนต์คำถามนะก็เลือกของกันมาคูณสามไปให้นะ เป็นพลังงานเป็นอาหารอะไรพวกนี้ อ่าทีม A ทีม B อันนี้ก็ทายกันปกติ พอดี ไอ ดี มัน ไอ ดี เอ่อทีม A กับทีม B มันมีปัญหานิดนึงก็เลยใช้เป็นตัว จี เอ็ม กับตัว test bug แทนนะ <laughs> เหมือนกันตอนนี้เนี่ยค่าอัพเนี่ยอ่าเพิ่งแก้ค่านี้ไป ตอนนี้ค่า lucky สามารถใช้ได้แล้วนะครับ คือค่า lucky เนี่ยอธิบายนิดนึงก่อนค่า lucky เนี่ยเอ่อจากเกมเวอร์ชันเก่าเนี่ยที่ผู้เล่นแบบว่าอยากจะหลบเวทมนต์ได้บ้างอะไรเงี้ยไม่มีค่าอะไรหลบได้เลยนะนะเวอร์ชันเก่านะ ที่เปิดบน Bitkub เนาะก็เลยเวอร์ชันนี้มาก็เลยมีค่า lucky เข้ามานะ lucky เนี่ยจะหลบเวทมนต์ได้ทั้งสองแบบเลยทั้ง critical ด้วยนะ อ่า critical ของเวทมนต์เนี่ยจะเป็นค่า spell แทน อ่าจากเวอร์ชันเก่า spell มันจะเป็นหลอดไล่นะ spell เยอะๆก็จะไล่ไล่หลอด อ่าเหมือนคล้ายๆเกม Ragnarok นะไล่ไล่หลอดไล่เร็วมากแต่นี้เราไม่มีไล่ไล่หลอดแบบนั้นแล้วก็เลยเป็น critical แทนนะ สามารถหลบได้แล้วนะค่า lucky แต่ทีนี้ค่า lucky มันก็หลบเวทมนต์ได้ก็จริงแต่ว่าก็ไปเจอกองทัพที่เป็นสายกายภาพก็หลบไม่ได้อยู่ดีนะทีนี้ ค่าบล็อกเนี่ย อ่าค่าบล็อกของเกมนี้เนี่ยก็จะกัน skill กายภาพที่เป็น skill โจมตีเช่นพวกธนูอ่าระเบิดด้วยนะแล้วก็เป็นพวกหอกพวกอะไรเงี้ยพวกดาบที่ฟันเข้ามาแล้วก็จะกันได้ส่วนค่าเคาน์เตอร์เนี่ยเหมือนตีมาแล้วเราฟันกลับ อ่าเป็นการโจมตีกายภาพธรรมดานะไม่ได้เป็น skill นะต้องแยกกัน อ่าก็จะใช้ค่าเคาน์เตอร์ในการบล็อกได้อันนี้ก็ ตัวอย่างก็ลองจัดทีมที่เป็นกุนซือหมดเลยนะก็จะตีไม่โดนเลยนะก็แล้วแต่คนเล่นนะ อ่าแต่ว่ามันก็ใส่ได้ไม่ครบทุกสายหรอกก็อยู่ที่ผู้เล่นนะจะเล่นสายไหนนะหรือจะเจอศัตรูสายไหนนะก็ อ่านี้ปรับมาให้แล้ว โอเคมีอะไรไหมหมดแล้วนะรายละเอียดก็ประมาณนี้มา ตอนนี้ผู้เล่นถอดตัวกันหมดเลยนะเตรียมจะไปดูนี่แบบ มีตัวไก่มีตัวเดียวตัวอะไรเงี้ยหลบกันหมดเลยนะถอดตัวกันหมดเลย มาโอ้ยเซเว่นอีเลฟเว่นอันดับหนึ่ง ใครอยู่ข้าวบ้างไปไปเซเว่นเดี๋ยวดูตัวเซเว่นโอ้โหสี่หมื่นนะ ขอดูหน่อยซิมีตัวอะไรบ้างนะ โอ้ใช้เตียวเซียนนะคู่กับลิปโป้ด้วยโอ้มีแหวนฮ่องตงด้วยนะ ฮ่องตงอันนี้ซิลที่ลงต่างๆเนี่ยเพิ่งลงใน Discord นะเดี๋ยวจะเอามาลงแฟนเพจนะ ว่าใส่แล้วมี skill อะไรเพิ่มมากขึ้นนะ โอ้มีมังกรด้วย อันนี้ลิปโป้ ลิปโป้ใช้อ๋อนี่ใช้อาวุธลิปโป้นะลิปโป้เนี่ยต้องเอาตัวไปยืนก่อนนะสี่วันใช้เวลาสี่วันนะถึงจะเด้งกล่องลิปโป้มาแล้วก็จะมีซิลลิปโป้มีอาวุธมาให้นะ อันนี้ใส่ผ้าคลุมซูมาอี้ด้วยโอ้โหใส่ไวจัดเลย โอ้โหลิปโป้นี่เอาเรื่องดู เบ้งเฮกโอ้เบ้งเฮกใส่เต่าดำแต่ยังไม่ได้ใส่หนังสืออะไรนะ ใส่ดาบ บังทองอันนี้ก็ใช้ทั้งกายภาพทั้งเวทมนต์นะจะกันก็กันลำบากนะคราวนี้ โอ้บังทองก็ใส่มังกรนะใส่ผ้าคลุมซูมาอี้ด้วย โอ้ใส่พัดระดับสุดท้ายด้วยบวกความเร็วจะจัดเลยอันนี้เป็นซุนกวนเป็นแหวนซุนกวนนะบวกเคาน์เตอร์บวกบล็อกบวก lucky ด้วยนะเนี่ย โอ้ใช้ได้ ไปอันดับหนึ่งตอนนี้ แต่เชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่ยังไม่ติดอันดับนะเขารออยู่นะ <laughs> รอตี วินาทีสุดท้ายนะ โอ้โห buff กระจายเลย อืม buff แหวนด้วยนะ โอ้โห buff เลือดไปหมื่นสามแล้วเบ้งเฮกอ่ะ โอ้โห buff กระจายหมื่นสี่ อือหือ แปดร้อยห้าสิบนี่ lucky ไม่โดนนะติด skill แอดมินลองใส่ตัว lucky ดูนะเห็นไหมหลบเวทมนต์ เอ้ยหลบรัวๆหลบโอ้โหหลบรัวๆ โอ้โหนั่นก็ปล่อยไม่พักเลยปล่อยรัวๆโอ้โห โอ้ฮิวรัวๆเออเรียบร้อย เนี่ยใส่ lucky หลบเวทก็ได้ก็จริงแต่ว่าหลบกายภาพไม่ได้นะ เต็มเต็มถ้าจะใส่หลบกายภาพต้องใส่พวกบล็อกหรือว่าพวกเคาน์เตอร์นะกันกายภาพ อ่านาโมบินเมื่อกี้เห็นมาดูอยู่ นาโมบินอันดับสองแล้วเนี่ยตะกุก๊กเดียวกันหมดเลยเนี่ยผู้เล่นก็เลยทายกันถูกเดี๋ยวจะมีให้เปลี่ยนนะเดี๋ยวจะเริ่มแจกกรอบแจกชื่อสีอะไรพวกนี้ให้ผู้เล่นบ้างนะ หรือว่าเดี๋ยวจะเอาแต้ม e พัทมาแลกนะเอออย่าลืมพิมพ์เลข wallet ไว้นะใครดูอยู่นะพิมพ์เลข wallet ในแชทไว้นะ เดี๋ยวจะให้แต้ม e พัทอีกหนึ่งนะ มาสอบถามแต้มได้ว่ามีเท่าไหร่แล้วนะ มา โอ้นะโมอันนี้ตัวจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ เป็นเล่าปีนะอานะตัวจริงนะใส่มังกรเขียวด้วย ใช้ดาบนะใช้เป็นกระบี่แทนนะกระบี่ก็จะบวกความเร็วนิดนึงนะ โอ้ใช้ได้อยู่ยังไม่ใส่เกราะเนี่ยหรือถอดเกราะก็ไม่รู้นะ โอ้ใช้เป็นสายเวทมนต์สองตัวนะเป็นเตียวก๊กกับบังทองนะ ของคล้ายๆกันเลย อันนี้อาจจะโดนสาย lucky หลบได้เนี่ยดูสิ ถ้าเป็นสายเวทล้วนๆเนี่ยจะเจอสาย lucky นี่ก็จะลำบากนิดนึงแต่เขาก็มีตัวตีระยะประชิดอยู่นะตีกายภาพอยู่นะ ตัวเล่าปี่นี่ก็ตีได้อยู่ เล่าปี่เนี่ยรู้สึกซิลเล่าปี่เนี่ยที่เป็นกระบี่คู่เนี่ยของเล่าปี่เนี่ยจะมี buff ได้ buff ของเล่าปี่ไปเลยนะ โอ้โหดูว่า buff อลังการมาก ยัง buff ไม่จบนะโอ้โห buff กระจาย อืมนี่ลักกี้ไม่โดน ไม่โดน ปล่อยไม่โดนไม่โดนเลย <laughs> หลบ อุ้ยโดนเหมือนกัน แล้วลักกี้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้ตัวแอดมินไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์มั้ง ก็ยังมีโดนบ้างนี่โดนตีกายภาพสามโอ้โหตีพันหก นี่ตีกายภาพพันหกเลยเนี่ยโอ้โหอย่างแรง นะโมบินระดับสองนะตอนนี้ อันนี้ทาดาโอ้โหมียี่สิบสี่ตัวนี่มีสามเบ็ดตัวเลยนะ ทาดานะเป็นตัวดาบโล่ฮะอันนี้เขาเล่นเป็น assassin กันนะเนี่ย เพราะว่าตัวหลักที่เป็นอาชีพนักฆ่าเนี่ยจะบวก เอส พี ดี สามสิบมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเอาไปยืนบนเมืองเอาไปบริหารเมือง มา ทาดานี่อ๋อนี่เขาเปิดชุดซันต้าได้นะว้าไม่รู้เลยว่าตัวนี้เป็นตัวอะไรนะเป็นกุนซือตัวอะไรนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรเพราะมันดูไม่ได้นะ อันนี้โจหยินโอ้โจหยินมีโล่ด้วย โล่ที่ดีสุดเลยนะเนี่ยมีเต่าดำด้วยโอ้โจหยินเป็นตัวแท้งเลยนะเนี่ยฮองตงฮองตงมีฟินิกซ์ด้วย อันนี้เตียวเซียนเหมือนเดิมอันนี้ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะน่าจะเป็นกุนซือสักตัวหนึ่งเพราะใส่พัดนะ อาจจะขงเบ้งบังทองหรือว่าเตียวกกนะ ต้องดู skill ต้องดูที่ skill นะว่าปล่อยอะไรถ้า skill ธาตุลมก็จะเป็นขงเบ้ง skill ธาตุไฟก็จะเป็นบังทองนะสายฟ้าจะเป็นเตียวกก ถ้าเป็นแบบต้นไม้หน่อยก็จะเป็นตันกงนะ หรือว่าน้ำแข็งก็จะเป็นกุยแก ก็จะมีอยู่ต้องดู ใส่ชุดซันต้าด้วยไม่รู้ว่าตัวอะไร อ่าถ้าเป็นสายฟ้าแบบนี้น่าจะเป็นบังเอ้ยน่าจะเป็น เตียวกกหรือเปล่า ไม่โดนไม่โดนไม่โดนลักกี้ โอ้ไม่ใช่ละบังทองแล้วอย่างงี้เจออุกกาบาตลงแบบนี้ เรียบร้อยอันนี้ทีมเมื่อกี้เขาเล่นสาย balance เลยนะ ทั้งกายภาพด้วยทั้งเวทมนต์ด้วยนะเพื่อเอามากันคนนะ มาอันนี้อ่านว่า equipped ใช่ไหม equip <laughs> อ่านว่าอะไร อันนี้เป็นผู้เล่นที่ติดอันดับหนึ่งใช่ไหมรอบที่แล้วตอน closed beta นะ วิ นี่ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย อาจจะเป็นตัวตัวปลอมนะเนี่ยตัวหลอกหรือเปล่านะ ตัวหลอกหรือเปล่านะไม่ค่อยมีของเลยมีแค่เต่าดำนะเหมือนถอดของด้วยนะไม่อยากให้ดูนะ โอเคอันนี้เป็นมาเทงนะเฮ้ยมาเทงนี่ไม่ใช่ระดับ A นะเนี่ยมาเทงเป็นระดับ A นะแต่มาเทงก็มี buff ที่ดีเหมือนกัน รีบองไม่มีของเลยเหมือนจะเป็นตัวตัวหลอกนะตัวหลอกเจมนะไม่ให้เจมรีวิวตัวนะ โอเค เป็นมาเทงไงมาเทงนี่เป็นหอกโล่แล้วโคตรเท่ เขาใส่แค่เต่าดำนะน่าจะถอดของนะน่าจะถอดของอยู่นะ อ่าต้องรอตอน สามนาทีสุดท้ายนะโอ้รีบอง รีบองปล่อยระเบิดน้ำแข็งนะ ติดแช่แข็งด้วยเนี่ย เอือ เอือเรียบร้อย เฮ้ยโหดนะเนี่ย นี่ขนาดไม่ไม่ใส่ของอะไรมากนะ ใช้ได้จิมเซเว่นนะ จัดไป เหมือนไม่เหมือนไม่ใส่ item นะนี่ไงดูดิถอด item กันหมดเลยโอ้โหดูไม่ใส่ item เลยนะ อันนี้ใช้ดาบโล่นะดาบโล่เป็นตัวตัวหลักเลย เตียวหุย แต่แต่ลิปโป้นี่น่าเป็นตัวจริงนะเนี่ยลิปโป้ลืมถอดของหรือเปล่า หรือว่าสองตัวนี้เป็นตัวหลอกนะสองตัวนี้เป็นตัวหลอกแน่เลยไม่ใช่ตัวจริงนะ ดูเตียวเซียนก่อนโอ้เตียวเซียนมีลูกมังกรนะเป็นตุ๊กตามังกรเขียว แต่ลิปโป้น่าใช่ตัวจริงอ่ะ ดูจากทรงแล้วจัดไป สองตัวหน้าเป็นตัวหลอกนะต้องดูห้านาทีสุดท้ายนะหรือสามนาทีสุดท้ายเขาจะใส่ตัว ตัวหลักๆกันแล้วก็ตีกันนะ ไม่โดนเออโอ้โหเจ็ดพันน่ะ โดนลิปโป้ลงหอกทีเดียวเจ็ดพันนะ เอาเรื่องกันจัดเลย โบจังนะคนนี้มีสกอร์หกร้อยเจ็ดอยู่จกก๊กก็หมดเลยเหรอเนี่ยไม่มีใครจกก๊กอื่นเลยเหรอ ดูตัวโบจังสิ นี่โบจังไม่มีแถวหลังด้วยถอดหรือเปล่าเนี่ยโอ้ชัดเลยถอดของหมดเลยดูดิโอ้โหใส่แค่ของนิดหน่อยนะ อันนี้เขาเป็นตัว คาทูนะคาทูกับเตียนอุยนะที่ แล้วก็ม้าเฉียวตัวกิจกรรมเลยเนี่ยที่ผู้เล่นทายผิดกันหมดเลยนะมีทายถูกอยู่คนเดียวนะ ม้าเฉียวก็มีแค่เต่าดำเขายังน่าถอดของนะน่าถอดของโอเค ถอดของหลบเจียมกันนะ ม้าเฉียวนี่ก็เป็นตัวที่ถ้าเอาไปยืนบริหารเมืองเนี่ยจะบวกเคาน์เตอร์ค่อนข้างเยอะนะ เมื่อก่อนบวกห้าสิบแต่รู้สึกจะโดน nerf ลงมานิดนึงนะเหลือสามสิบนะ เออโหตีโคตรแรงตีเป็นพันเลย อ้าวชาร์กมาแล้ว เฮ้ยชาร์กตอนแรกซุ่มอยู่ไม่เห็นนะไม่เห็นติดอันดับนะ ดูสิ ดูชาร์กหน่อยโอ้โหไม่รู้เลยตัวอะไร อันนี้เป็นผู้เล่นที่เติมเยอะนะเยอะสุดในเกมตอนนี้นะ <laughs> คนนี้เติมจนได้ชุดนะเติมแล้วก็ได้แต้มแล้วก็เติมจน ก็ซื้อไปสามแลนมันก็จำไม่ผิดนะ แลกชุดไปหมดเลยนะสี่ตัวเลยไม่รู้เลยเป็นตัวอะไรทีนี้วิมีดาบเล่าปี่ด้วย โอ้มี dual blade ด้วยดาบคู่นะอันนี้ก็จะมี buff ของเล่าปี่เลยนะ ทั้งที่ไม่ใช่ตัวเล่าปี่ก็จริงแต่ว่าจะมี buff เริ่มต้นของเล่าปี่เลยเพิ่มความเร็วเพิ่ม speed นะ อันนี้ลิปโป้แน่ใส่ง้าวอันนี้น่าจะลิปโป้นะ อันนี้ไม่รู้แล้วว่ากุนซืออะไร ตัวอะไรนะตัวพิเศษก็โอ้ยตัวตัวพิเศษก็โอเค เฮ้ยตัวพิเศษก็ใส่ง้าวเหรอ ต้องเป็นกวนอี้ผิงอะไรอย่างเงี้ย มีไม่กี่ตัวนะตัว เอ เอส อาร์ ที่ใส่ง้าวได้นะไม่ใช่กายภาพทั่วไปด้วยนะเป็นง้าวด้วยนะ โอ้โหใส่ง้าวลิปโป้สองอันเลย น่าจะมีกวนอี้ผิงนะ มาดูกันว่าตัวอะไร เป็นทีมนักฆ่าหมดเลยนะไม่รู้เลยตัวอะไรบ้างนะ อ๋อมีขงเบ้งมีใส่ของขงเบ้งด้วยเมื่อกี้มีท่า skill buff เป็นพัดขงเบ้งนะ เอาเรื่อง เป็นทีมนักฆ่าหมดเลยนะ ไม่สนใจทีมซานต้าบ้างเหรอน่ารักนะชื่อซานต้าอย่างน่ารักอะ โอ้โห buff ก็กระจาย อันแน่อันนี้น่าเป็นบังทองหรือเปล่า นั่นไงบังทองแน่ๆ ตัวหลังก็เป็นบังทองชัดเลย ไม่โดนไม่โดนลักกี้เออโอ้โหโดนเป็นหมื่น หลุดมาทีเดียวโดนเป็นหมื่นนะ ยังไม่เห็นเลยว่าตัวตัวพิเศษเป็นตัวอะไรนะ อ่านี่ทาดาขึ้นมาที่สองแล้วนะเริ่มตอนนี้เขาเริ่มตีกันแล้วนะเหลือประมาณ สิบสองนาทีได้นะสิบสามนาทีสิ อ่าต้องรวม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ด้วยนะ เริ่มตีกันแล้วนะตอนนี้ลงมาแล้วนะนำโมวินเมื่อกี้อยู่ที่สอง เอาช้าหายไปไหนแล้วเนี่ยเอาช้าก็หล่นลงตรงนี้เมื่อกี้ดูไปถึงไอ้โบจังใช่ไหมจาวิสอ่านี่ผู้เล่นวีรยุทธ์เมื่อกี้ใช่ไหมที่มาคอมเมนต์คนแรก ดูจาวิสกันจาวิสนี่ผู้เล่นเก่านะ อ๋ออ๋อมีมีตัวหนึ่งเหมือนกันเขาเอาชุด costume เก่ามาแลกนะที่เป็น เอ่อ Morning Moon นะที่เป็นตอนนั้นเราเป็น partner พี่ป๊อปนะ Morning Moon อ่ะ เอา costume สี่ตัวมาแลกนะ costume เก่าที่เป็นพวก เอ่อตัวละคร ไก่หมุนน่ะเอ่อตัวไก่หมุนนะเอามาแลกสี่สี่ชุดก็มาแลกเป็นชุดหนึ่งได้นะ โอเคใช้โจหยิน โอ้มีเต่าดำกันหมดเลยนะ ใช้กวนอูงั้นเหรอนี่กวนอูนี่ค่อนข้างเลือดเยอะนะ เลือดเยอะอยู่ แล้วก็ skill เนี่ยรู้สึกว่าความแรงเพิ่มกับขึ้นกับค่า เอช พี ด้วยนะ ใช้เป็นขงเบ้ง ใช้ได้มีมังกรเขียวด้วยไอตัวหลังนี่ตัวอะไรไม่รู้นะ ใส่ชุด costume ไม่ให้เห็นด้วยนะว่าตัวอะไรนะ โอ้โหเกาะโจหยิน พันห้าเข้าไปแล้ว แต่เกาะเนี่ยรู้สึกจะกันแต่พวกกายภาพก่อนนะมันจะหักลบกับกายภาพแต่ไม่หักลบเวทมนต์นะเวทมนต์จะทะลุเกาะอันนี้เลยนะ อือหือปล่อยเวทมาไม่โดนเออโอ้โหโดนเหมือนกันนะ ล่วงไป ห้าพันนิดๆนะ โอ้นี่เซเว่นอีเลฟเว่นยังอยู่ที่หนึ่งอยู่นะแข็งแกร่งอยู่ เอาจิมเซเว่นขยับขึ้นมาเอานะโมบินหล่นลงไปแล้วนะเนี่ย เริ่มตีแล้วนะเหลือประมาณสิบสองนาทีนะรอก่อน ไอ ดี บี อันนี้น่าจะเป็นตัวใหม่หรือเปล่าสามคนนะ นี่มาดูผู้เล่นคนนี้กัน ใช้อะไรบ้างอ้าวใช้จกโยงเหรอ โอ้มี Flying Dagger ด้วย อันนี้เป็นอาวุธซิลของของตัวนี้เลยนะ โอ้ lucky บวกสามสิบเลยเนี่ยถ้าใส่ไปนี่น่าจะให้ตัวธรรมดาใส่นี่หลบหลบเวทสามสิบเลยนะ อาวุธอันนี้ดีมาก เป็นมีดสั้นรู้สึกจะใส่ได้หลายอาชีพเลยนะ นักดาบก็ใส่ได้ดาบโล่อะไรพวกนี้ใส่ได้หมดนะ โอเคเขาเอาตัวนี้เป็นตัว damage เพิ่มนะ เล่าปี่เอาเล่าปี่ก็ใส่เหมือนกันโอ้โหทำใส่สองอันเลย โอ้ทำใส่ lucky กันเยอะนะเนี่ยหลบเวทกันนะอันนี้สุมาอี้นะสุมาอี้ก็ใส่ผ้าคลุมของตัวเองนะ รู้สึกใส่ผ้าคลุมสุมาอี้จะมี skill พิเศษเพิ่มเข้ามาอันหนึ่งด้วยนะสุมาอี้เนี่ยไอตัว เอส พี ดี เนี่ยมีหลายคนถามกันว่ามันคืออะไรนะเช่นสมมุติว่าสุมาอี้ตีเนี่ยเข้า turn สุมาอี้ตีสมมติ เอส พี ดี มีประมาณสองสมมตินะมีสอง มันก็จะสุ่มหนึ่งถึงสองครั้งบางทีก็ออกเวทสองครั้งเลยหรือว่าตีธรรมดาสองครั้งก็ได้หรือว่าตีธรรมดาทีนึงเวทมนต์ทีนึงอะไรเงี้ยแต่ถ้า เอส พี ดี มันเยอะเช่นเจ็ด มันจะสุ่มหนึ่งถึงเจ็ดนะก็จะตีหลายทีมากขึ้นหลายฮิตมากขึ้นนะ นี่เป็นท่า buff ใช้เล่าปี่นะแต่ว่าใส่มีดสั้นนะ หลบหลบได้ อย่างที่บอกว่าตัวแอดมินมันไม่ได้หลบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเอื้ออู้โดนแทงอูแทงอย่างแรงอะ่ะ ค่าเคาน์เตอร์นี่สามารถฆ่าตัวหลังได้นะตัว เอ เอส อาร์ นะเคาน์เตอร์คือฟันสวนนะ ฟันสวนตัวหลังได้นะ โอเค น่าจะหมดแล้วนะน่าจะหมดแล้วตอนนี้น่าจะคนอื่นอาจจะยังไม่มาตีนะ ตอนนี้เขาตีกันอยู่เหลือสิบประมาณสิบนาที เดี๋ยวมาอธิบายซิลนิดนึงก่อนดีกว่า ระหว่างว่าง เอ่ออันนี้เราใช้กระดาษในการเรียนรู้นะถ้าจะเรียนซิลเนี่ย ก่อนนะต้องเป็นอันล่างสุดใช่ไหม มันจะมีกระดาษอยู่นะเราสามารถเรียนได้นะ เอ่อซิลเนี่ยเป็นเหมือนใบกระดาษที่เอาไปทำไอเทมพิเศษนะอย่างเช่นเงาเงามังกรเขียวของกวนอูก็ใช้อันนี้นะ ในการ craft รายละเอียดต่างๆเนี่ยลงไปใน Discord แล้วนะ ห้องใหม่ที่เพิ่งทำเมื่อวานเลยนะ เดี๋ยวจะลงในเพจด้วยอันนี้ซิลเนี่ยพอ craft เสร็จปุ๊บต้องไป craft ซิลอีกนะต้องไป craft เป็นไอเทมอีก โอเคอันนี้ก็เรียนเกราะ เดี๋ยวอาจจะเดี๋ยวดูก่อนนะเวอร์ชันมือถืออาจจะปรับ ยู ไอ ใหม่ให้มันเป็นแนวนอนนะจะได้ดูง่ายขึ้น อ่ามันต้องเรียนจะเรียนเลเวลห้าต้องเรียนเลเวลสี่ก่อนแล้วก็ไปสามก่อนสองหนึ่งอย่างเงี้ยไล่ไปนะ อ่านี่เป็นต้องมาเรียนอันนี้อีกในการ craft ซิลต่างๆนะ ต้องเรียนนี้อีก หนังสือโอเค อาวุธต่างๆอ่าอันนี้ special อาวุธนะอย่างเมื่อกี้เขาใช้อันนี้เนี่ยไฟ Flying Dagger นะ มีดสั้นอันนี้ก็ต้องมาเรียนเนี่ยอันนี้ดาบเล่าปี่ โอเค ตรง craft เนี่ยจริงๆแล้วมันมีมันมีเอ่อ skin ของ item ด้วยนะที่ไม่ถูก reset นะ ตอนถ้าเรา craft ของนะสมมุติว่าเราจะ craft ของชิ้นหนึ่งอ่ะมันจะมีเอ่อปุ่มคอสเอ่อ costume นะกดได้นะเลือกได้ skin รู้สึกมันจะเป็น เอ็น เอฟ ที ด้วยนะ มันมันมาเปิดในนี้ได้แล้วก็เปิดบนหน้าเว็บได้ดูก่อนนะ อ่ะอันนี้มันจะมีทั้งกรอบแล้วก็เป็น skin ใน เอ็น เอฟ ที ด้วยนะ skin item ต่างๆเราสามารถอย่างมังกรเขียวอาจจะเป็นมังกรเขียวที่มีออร่านะมีเอฟเฟกต์ อ่ามากขึ้นไม่เหมือนไม่เหมือนทั่วไปนะ ดูกัน ตรงเมืองเนี่ย town ในรายละเอียดก็ลงไว้แล้วนะมีอยู่สามสิบหัวเมืองนะเวลาเปลี่ยนเนี่ยมันจะ เวลาเรามีเมืองเยอะมันจะเลือกเมืองได้นะหันไปทางนี้ได้ อ่ากดเลือกเมืองได้ น่าจะประมาณนี้นะเดี๋ยวดูก่อนนะเห็นบอกว่าโรงเตี๊ยมสุ่มตัวละครไม่ออกเลยไม่ได้ปรับนะไม่ได้มีการปรับอะไรนะโรงเตี๊ยมเหมือนเดิมหมดเลยนะ random เหมือนเดิมนะ <laughs> อาจจะไม่ออกตัวที่อยากได้หรือเปล่านะ random เหมือนเดิมนะมันก็ออกเอสเยอะอยู่นะ ไม่ได้มีการปรับเนี่ยก็ออกตลอดนะ เอส อาร์ ก็ออกนะ อาจจะไม่ตรงตัวที่ต้องการใช่ไหม ไม่ได้มีการปรับนะเนี่ยเอสก็ออกเยอะอยู่นะ โอเค ตอนนี้เหลือกี่นาที ประมาณเจ็ดนาที อันดับยังเหมือนเดิมอ้าวชาร์กขยับขึ้นมานิดนึงนะ เหมือนเขายังไม่ได้ใส่ตัวกันหรือเปล่าเนี่ย บางคนอาจจะยังไม่ได้ใส่ตัวนะยังถอดของกันอยู่นะเดี๋ยวต้องรอ เดี๋ยวใครดูอยู่ก็คอมเมนต์เลข wallet ไว้แล้วกันนะ คอมเมนต์เลข wallet ไว้ ตรงค่า report เออลืมบอกไปตรงนี้มันจะวงเล็บเนี่ยมันจะบอกว่าแต่ละวันตอนเที่ยงเนี่ยเราจะได้ Sunstone เท่าไหร่ ถ้าใครเป็นตัว เอ็น เอฟ ที มันก็จะบอกว่าได้ ดี เอส เท่าไหร่นะ อ่าวงข้างหลังตรงเนี้ย เวลาเราใส่ตัวที่มัน เป็น เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันก็จะขุดให้ด้วยนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวใส่ให้ดูอย่างเงี้ย อ่าใส่เข้าไปตัวนี้เป็นตัว C ที่สุ่มมาจากหน้าเว็บนะอ่ะบวกหนึ่ง อ่าแล้วมันจะมีวันบอกนะว่า จะเด้งให้กี่วันเนี่ยมันจะวันมันจะบอก อันนี้มีหกสิบวันเพราะยังไม่ได้ใส่เลยนะ อ่าแค่ลองระบบ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบขุดที่ตัวละครเนี่ยมันขุดให้อยู่แล้วนะใครสุ่มได้ตั้งแต่ตัวแรขึ้นไปเนี่ย ก็น่าจะโอเคนะได้เยอะนะได้เกินหนึ่งร้อยเจฟินอยู่แล้วนะ ได้เกินหนึ่งร้อย ดี เอส นะ ดี เอส ก็ไปแลกได้ เดี๋ยวว่าทีนี้จะมีให้โหวตนะว่าจะให้ปรับ อ่าให้ปรับ Sunstone ตอนเริ่มต้นเยอะขึ้นหรือเปล่าจากคนละพันนะอาจจะเป็นพันห้า หรือสองพันนะเดี๋ยวดูอีกทีแล้วเดี๋ยวจะมีอาทิตย์หน้าเนี่ยจะปรับ รางวัลแจกให้กับผู้เล่นหนึ่งถึงห้าแล้วก่อนนะตอนนี้คือแจกหนึ่งถึงสามใช่ไหม แล้วมีหนึ่งถึงห้านะ อ่าเดี๋ยวแจกหนึ่งถึงห้าด้วย โอเค มาห้านาทีสุดท้าย มีใครเปลี่ยนแปลงไหมเนี่ย ห้านาทีสุดท้ายนะ ยังเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่นะ <laughs> อันนี้ผู้เล่นใหม่หรือเปล่าเนี่ยเพิ่งจะมานะ เซเว่นอีเลฟเว่นนะตอนนี้เนี่ยก๊กเดียวกันหมดเลยนะทำให้ผู้เล่นเนี่ยเลือกง่ายเลยสบายเลยแล้วก็แจกรางวัลไปนะ ก๊กเดียวกันหมดเลย เหมือนชาร์กยังไม่ใส่ตัวนะนี่แชมป์เก่านะแชมป์จากอาทิตย์ที่แล้ว แชมป์เก่ายังไม่ใส่ตัวหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ทำไมนำมันบินหล่นลงมาเนี่ย สกอร์เหลือแปดสิบสามแล้วนะเมื่อกี้เป็นพันอยู่แล้ว ตอนนี้เซเว่นอันดับหนึ่งอยู่นะครับ ห้านาทีสุดท้ายนะ มันน่าจะมี replay นะจริงๆมันน่าจะแบบว่า replay ของคนที่ชนะตอนสุดท้ายแล้วอันดับหนึ่งนะให้ผู้เล่นทุกคนได้ดูนะเออน่าสนใจนะเด้งขึ้นมาตรงนี้ สามารถกดดูได้ ก็ดีนะถ้าสมมติเรามี replay ให้ดูเราได้รู้ว่าเขาชนะยังไงนะไหนไปดูอันดับหนึ่งใหม่ดิ โอ้อันดับหนึ่งเป็นเบ้งเฮกนะ โอ้ ยังไม่ใส่หนังสือเหรอเนี่ย ยังไม่ใส่หนังสือนะ อือหือแต่ลิปโป้โหดมากอ่ะ โหลิปโป้ speed แบบ speed อย่างโหดอ่ะ อันนี้ก็เน้น speed ด้วยเนี่ย เอาแหวนนี้เป็น critical โอ้แล้วเป็น cri damage ด้วยนะ โอ้เน้น cri damage นะเนี่ย อันนี้ใส่เกราะนี้บล็อกสามสิบเลยนะ โอ้เน้น cri damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ cri damage เนี่ยอันนี้ critical ธรรมดา critical ทำให้ให้ทำให้ cri ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะ เสร็จปุ๊บความแรงอันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะ cri damage ของ critical ก็จะเพิ่มขึ้น รู้สึก critical เนี่ยมันจะ damage แรงขึ้นสองเท่าอยู่แล้วนะ พอแรงขึ้นสองเท่าปุ๊บมาคูณสามสิบเปอร์เซ็นต์อีกโอ้โหก็ได้อยู่นะ บางทองนี้เขาใส่หนังสือแฮะหนังสือไฟระดับสามเองนะเนี่ย ใส่ระดับสามเองเหมือนแร่จะหมดหรือเปล่าแร่ไม่พอหรือเปล่านะใส่แค่ระดับสาม หรือเขาไม่ใช้ระดับมากกว่านี้ โอ้อันดับหนึ่งนี่โหเบ้งเฮกอย่างโหดอะ buff ก่อไปพันเจ็ดแล้วนะตอนนี้เลือดเป็นหมื่น ดูลิโป้เลือดสามพันเอง มาดู buff สุดเลือดเท่าไหร่ หมื่นสามยังไม่หมด หมดหรือยังยังไม่หมดโอ้โห buff กระจายหมื่นสี่ โอ้หมื่นสี่อ่ะ ก่ออีกพันเก้า แล้วบางทองลง skill รัวๆถ้าลงไม่โดนมันจะไม่ run effect skill นะก็ถือว่าไม่โดนนะ เออนี่ปล่อย skill ใหม่อันนี้น่าเป็น skill โอ้โหปล่อย skill ไฟด้วยจากหนังสือนะ ไม่โดน ไม่โดนหมดไงหลบแต่ไม่ได้หลบร้อยเปอร์เซ็นต์นะนี้ โอ้เดลเซียนเนียโดนลิโป้เข้าไปเรียบร้อยเงายังไม่ทันลงมาเลย หกพันกว่าเกือบเจ็ดพันน่ะ มาสองนาทีสุดท้ายทุกคน เอ้ยอ้าวชาร์กขึ้นมาที่สามแล้วเอ้ยยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปดูชาร์กกันหนึ่งนี้ทันไหมเนี่ยต้องรีบกดดู โอ้แต่ชาร์กไม่เห็นตัวอะไรเลยนะ ไม่เห็นตัวอะไรเลยอ่ะ ไม่รู้เป็นตัวอะไรอ่ะ เป็นนินจาหมดเลยนะ costume แต่เลือดยังไม่เยอะมากนะเลือดยังไม่ทะลุหมื่นสักตัวนะนั่นเป็นตัว damage มั้งเนี่ย อาจจะไม่ได้ใช้ตัวแทงหรือยังไม่ลงตัวหลักก็ไม่รู้นะ เลือดประมาณสี่พันเองนะ อันนี้ลิปโป้แน่ อันนี้เป็นนักเวทตัวหลังเนี่ย น่าจะเป็นบางทองหรือเปล่า มาโดนเคาน์เตอร์สวนด้วยนะพี่ บางทองแน่เลยดูทรงแล้ว บางทองนะ ปล่อยรัวมาก ไม่โดน เอือเรียบร้อยโดนลิปโป้เข้าไป บางทองเป็นตัวหลังนะ ยังอยู่ที่สามนะอีกประมาณสองนาที สุดท้ายเอาโบจังขึ้นมาแล้วโบจังขึ้นมาที่สี่แล้ว นำโมบินไปไหนเนี่ยโอ้โหนำบินหล่นไปที่เก้าเลยเหรอ หล่นไปที่เก้านะหนึ่งนาทีสุดท้าย รอรอลุ้นรอลุ้นหนึ่งนาทีสุดท้ายนะ รอบนี้เราประลองกันเร็วนะสามทุ่มมาเข้านาทีสุดท้ายแล้วตอนนี้ เกมเวอร์ชันที่แล้วเราเปิดเรารอบเที่ยงคืนนะโอ้โหโคตรดึก เที่ยงคืนเลยนะวันอาทิตย์ด้วย มานาทีสุดท้ายนะ อาทิตย์นี้ใครจะชนะ ยังไม่รีนะยังไม่รีนะเข้านาทีสุดท้ายตอนนี้ อ้าวจิมเซเว่นตีขึ้นมาที่สองเอาทาดาหล่นลงไปอะเอาแล้วไงเอาชาร์กหายไปไหนเนี่ย ชาร์กโดนตีหล่นลงไปเหมือนกันนะ ยังนาทีสุดท้ายดูวันเอาแล้วไงเอ้ยแต่ที่หนึ่งแข็งแกร่งจัดเลยอะ อ้าวยิมเซเว่นที่สองแฮะ เอาโบจังอยู่ๆขึ้นมาที่สามนะ นาทีสุดท้ายดูว่าใครจะชนะ เอาจาวิทก็ขึ้นมาเหมือนกันเอ้ยจาวิทนี่ซุ่มนะตอนแรกอยู่ที่สิบเลยนะ เดี๋ยวสิ reset หรือยัง reset แล้ว ใครชนะโอ้โหเซเว่นอีเลฟเว่นอันดับหนึ่งนะจิมเซเว่นที่สองอ่ะทาดากลับมาที่สามได้เฉยเลยนะ เอ้าทาดาขึ้นมาที่สามเฉยเลย โอ้โหจาวิทนะ นาโมบิลงไปที่เก้าเลยเหรอเนี่ยโอ้โหโอเคเอ๊ะ ไอ ดี บี นี้น่าจะเป็น ไอ ดี test หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทำไมตัวเลขมัน โอเคไม่เป็นไรนะเราแจกรางวัลหนึ่งถึงสามอยู่แล้วนะ โอ้เซเว่นอีเลฟเว่นนี้คนใหม่เนี่ยอันดับหนึ่งนะ จิมเซเว่นอันดับสองนั่นเหรอตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ยแอบไปดูก่อน ตัวเดิมเมื่อกี้หรือเปล่านะ ไม่ใช่ตัวเดิมด้วยนะใช่ไหมตอนแรกเขาใช้คาทูกับเตียนอุยปะ เออมีเปลี่ยนตัวนะมีแอบเปลี่ยนตัวเล็กน้อย โอเคอันดับก็ประมาณนี้อ้าวโห แชมป์เก่าเราไปไหนเนี่ยนาโมบินก็หล่นลงไปนะ แชมป์เก่าเราไปไหนเนี่ยอยู่อันดับเจ็ดโอเค จาวิทเมื่อกี้ก็ขึ้นมาอยู่นะนี่อันดับหก โอ้โบจังก็ขึ้นมานิดหนึ่งนะเมื่อกี้ โอเค อี พี นี้น่าจะประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวมา ให้โหวตนะเดี๋ยวน่าจะพรุ่งนี้เนี่ยมาโหวตว่าจะแจกรางวัลกันยังไงนะมากขึ้นเป็นห้าอันดับแล้วกันนะจะได้แบบว่าได้กันทั่วถึงมากขึ้นนะ ตอนนี้ก็แจกหนึ่งถึงสามอยู่โอเค อี พี นี้น่าประมาณนี้นะหลังบ้านน่าจะเดือดแน่น่าจะตีกันเดือดแน่เลยเมื่อกี้ตีกันก็หล่นเด้งไปเด้งมากันอยู่นะ แต่อันดับหนึ่งเก่งมากอะ่ะ ไม่ลงเลยนะไม่มีใครตีลงเลยอันดับหนึ่ง โอเค เจอแมปพัดหน้านี่ก่อนแล้วสวัสดีจ้า